Welcome Thailand Continental Cycling Team ทีมแรกครับ ประกอบด้วยนักกีฬาหมายเลข 21 ธีรพลชาวเชียงขวางชายกล้าหาญหมายเลข 24 ณัฐพลจำชาติ หมายเลข 26 รัชชานนท์เยาวรัตน์ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจทีม ทีมต่อไปครับเป็นทีมจากทีมชาติไทยครับ 131 ผู้สวมใส่เสื้อม่วงนะครับนักกีฬาเบสอาเซียนนะครับยอดเยี่ยมสราวุฒิ สิริโอรสยุทธนามโน หมายเลข 135 ตินพัฒน์เมืองเดชและหมายเลข 13 ครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยครับ คอนเทนต์ที่จดทะเบียนในประเทศไทยครับ รู้ใจ Insurance แสงตา Rider number 42 Drive Rider number 45 Dylan Hopkins and the rider time ท่านผู้มีเกียรติครับขอ Thank you ท่านนะครับที่จดทะเบียนในประเทศไทยครับนักกีฬาหมายเลข 102 กันตพลคุณคุ้มภัยนักกีฬาหมายเลข 104 สหรัฐไซมอนส์นักกีฬาหมายเลข 106 เกริกเกียรติปุณศาสตร์ท่านผู้บันตันไซคลิ่งทีม อินโดนีเซียครับ
โอ้โห ทีมนี้จัดเต็มครับ เสื้อผ้าหน้าผม
Number 121 Mo Aiman Afrin. The rider number 124 Atsanan Dasikri, and the rider number 126 Tem Mulan. Ready?
ขอให้คุณโชคดีครับ มีระยะทางทั้งหมด
Ladies and gentlemen, the next is Glory Mantech Continental Cycling Team from Republic of China.
หนึ่งทีมครับจีนครับ โอ้โห รถสวยเสื้อสวยคนหล่อ มีนักกีฬาชื่ออะไรบ้างครับ
We have the rider number 32, Jung Teng. Rider number 34, Ya Tao Sheng. Rider number 35, China Glory.
ขอแสดงความยินดีและต้อนรับ
The nearer country, please welcome.
ของเรานี่เองครับ วันนี้บอกขอโชว์คันเดียวครับ นอกนั้นขอโชว์ความหล่อ
81, Wang Kong Kwan. Rider number 182, Nguyen 83, Chuang Wong Nian. Rider number 184, Huai Le Xuang Glok.
Ladies and gentlemen, please give a round of applause for Vietnam national team.
ตบมือให้กำลังใจกับทีมชาติ
7-11 Click rode by the Philippines.
โอ้โหทีมนี้เราคุ้นเคยกันดีครับ
Number 71, Rich Michael. Rider number 4, Poxco. Rider number 73, Sean Pratik Burns. And the rider number 70, Foxy. Ladies and gentlemen, please take a big round of applause for 7-11 Click Road by Philippines.
ปรบมือให้กับโอ้โหห้าวเป้งมาเลยครับอุซเบกิสถานแม่
Four, Chad Kirov. Rider number 14243, Nikita. Rider number 144, Vladislav. Rider number 146.
มือให้กำลังใจครับอุซเบกิสถานวันนี้ stage ที่ 5 นะ พิธีเปิดกรวยดอกไม้
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วเขต 1พร้อมด้วยพสกนิกรชาวไทย สันติราช พระองค์โปรดแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิและอุบัติทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์กาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
สื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน The Princess มหาจักรีสุนทรครับ Tour of Thailand 2025 stage ที่
กรรมการจัดงานแข่งขัน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้เข้าร่วมยิ่งค่ะที่ได้รับ เชิญมาเป็นเกียรติในเป็นประธานในพิธีเปิดเป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดผ่านการราชการ ภาคเอกชน บริษัท ห้างร้าน องค์กรปกครองส่วนท้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้ว ที่ได้ให้การต้อนรับนักกีฬาจัด แข่งขันในครั้งนี้ จงประสบความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการดาสยามบรมราชกุมารีโปรดดลบันดาลความสุขความเจริญคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกประการ
แห่งประเทศไทย รองประธานสมาพันธ์จักรยานในเอเชีย นายกสมาคมกีฬาจักรยานอธิบดีทรงจักรยานครับ เป็นแจกันดอกไม้ เป็นของขวัญที่แสดงการขอบคุณครับ เป็นสกู๊ปข่าวครับกรอบเสื้อที่ระลึกสัญลักษณ์ของการ 67 ที่ผ่านมา เป็นสีมอบขอบคุณให้กับทางท่านประธาน ก็นะครับหารือกับหน่วยงานองค์กรต่างๆว่าเหมาะสมอุทยานประวัติศาสตร์เรามีแหล่งท่องเที่ยว
เดี๋ยวผมเชิญทั้งหมดเลยครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
เราดังไปทั่วโลกเดี๋ยวผมนับหนึ่งสระแก้วและ Tour of Thailand 3 สระแก้ว Tour of Thailand เฮ้ ขอบพระคุณทุก
We have to use both sides of the road in the race. There's a groove in the center of the road. Okay, you have to pay attention, and there's also a small pump. Okay, just before the finish. Yeah, for the last 3 kilometers. Okay.
โอ้นี่ชัดเลยชัดเลย
Five,
อ๋อเวลาที่เหลือนับถอยหลัง
ติดอยู่โคกมะตูมเลยนะ นั่นนั่นนั่นถ่ายทอดสดใช่ไหมคุณพี่ อ้าวไม่ใช่ละ
ใช่อีกแล้ว
ตอนกลับทางไหนนี่
มาแล้วไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้
80ที่อยู่ในขบวนอะ ไม่มอไซค์อะ
เริ่มเปิดซ้ายเข้ามาครับเป็นนักกีฬาไทยของเราครับ ใกล้เข้ามาจุดนี้ มาแล้วครับ เริ่มมาในช่วงของกิโลเมตรสุดท้าย เปิดขวาเข้ามาครับ ผ่านลานจอดรถแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนี่ครับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้ยังเป็นลีนิงสตาร์ครับ1 ต่อ 2ครับ มาแล้วครับ1 ต่อ 2ครับโอ้
รถทีมเขาเลี้ยวเข้าไหนอ่ะ
The Princess Maha Chakri Sirindhorn Cup, Mentor of Thailand, Winner of the stage award ในการนี้ครับเรียนเชิญท่านนายแพทย์อรรถฤทธิ์สลินครับไพบูลย์อนุกรรมการติดตามผลการดำเนินงานโครงการครับ Ladies and gentlemen, the winner of the stage, Alexander Sobi from Leading Star.
ขอแสดงความยินดีครับ กับอเล็กซานเดอร์ครับจาก Leaning Star เอาละครับกำลังจะเปิดแชมเปญฉลองครับวันนี้จบลงเรียบร้อยครับ
Congratulations once again to Alexander Sobi from Leaning Star. รองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย Goes to ตุลธรโสสลาม from Thailand National Team.
ออนโสสลามครับวันนี้คว้ารางวัลเจ้าความเร็วจุดที่1ครับ เขาจะได้รับป้ายรางวัลพร้อมกับช่อดอกไม้ จากพลเอกเดชาเหมกระศรีรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยและนอกจากนี้ครับท่านอัดฉีดให้ตุลธรเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทครับกับแชมป์
Once again to ตุลธรโสสลามการนี้ครับขอกราบขอบคุณพลเอกเดชาเหมกระศรีที่ได้ Big round of applause for Leaning Star Simon Pillai ผู้ชนะครับ การนี้ครับได้รับเกียรติจากท่านวุฒิพงษ์บ้านโพที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ได้ขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับเจ้าความเร็วประจำจุดที่ 2 ครับ
3 วินาทีครับ
ความเร็วในจุดที่ 2 ครับ Ladies and gentlemen, the next one ให้กับนักกีฬาครับ Ladies and gentlemen, the best as Terengganu Cycling Team.
ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอาเซียนประจำสเตจนี้ครับเสียเป็นทีมอาชีพนะครับ
The most competitive rider of the day. Rider of the day goes to Muhammad Noor Ayman Rosie from Terengganu.
ผู้ยอดเยี่ยมประจำสเตจนะครับเป็นคนที่สร้างสีสันในเกมระยะทาง 136 กิโลเมตรได้อย่างสนุกทีเดียวมีหนีมีทำให้เกมนั้นสนุกตื่นเต้นครับจึงได้รับคัดเลือกให้เป็นนักบู๊ยอดเยี่ยมประจำ
จังหวัดสระแก้วที่ขึ้นเป็นเกียรติมอบรางวัล ให้กับนักกีฬาผู้ชนะทั้งสามครับ Ladies and gentlemen, the yellow jersey goes to
เป็น double แชมป์ของอเล็กซานเดอร์นะครับ เมื่อกี้ได้รางวัลประจำ stage ไปแล้ว รวมครับ หลายคนนั้นหมายปองอยากจะจับจองเป็นเจ้าของครับ
ครับขอขอบคุณผู้ชนะด้วยคะแนนรวมครับ Ladies and gentlemen, the next award, which is the General Class Leading Star.
รับไปอีกหนึ่งรางวัลโอ้โหวันเดอร์ซาวีครับ จากลีนิงสตาร์ รวบหมดทีเดียวเลยนะครับ แชมป์ประจำ stage ผู้นำคะแนนรวมผู้นำเวลารวมและรางวัล3รางวัลที่เขาได้รับนั้นแน่นอนครับเงินรางวัลมหาศาลครับ ที่อเล็กซานเดอร์ซาวี
And once again to Alexander Sobi from gentlemen, we are reaching to the last award of the day, which is the best การแข่งประเทศไทย รองประธานสมาพันธ์ครับ Ladies and gentlemen, the best ASEAN rider of purple jersey goes to nationality.
เอาละครับคราวนี้ถึงคิวของนักกีฬาไทยเราบ้างครับ ผู้นำอาเซียนครับเขาจะได้รับเสื้อสีม่วงพร้อมช่อดอกไม้ได้แก่สราวุฒิสิริรณชัยจากทีมไทยของประเทศไทยครับและทีดีมี 5,000 บาทให้กับสราวุฒิสิริรณชัย
ขึ้นร่วมถ่ายรูปกับครับเรียนเชิญครับ
One, two, three. Cheese.